สวัสดีครับ พบกับรายการมิติแห่งศรัทธา ซึ่งจะนำเสนอเรื่องราวมิติอีกมิติหนึ่งแห่งความศรัทธา แล้ววันนี้ครับเราจะนำเสนอเรื่องราวของพระเกจิดังรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นพระเกจิดังแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรี นั่นก็คือพระครูยติธรรมมานุยุต หรือพระอาจารย์แป๊ะแห่งวัดสว่างอารมณ์ พอพูดถึงพระอาจารย์แป๊ะ ผมเชื่อว่า ทุกคนต้องรู้จักกันดี และวันนี้ครับผมจะนำเสนอเรื่องราวประวัติความเป็นมาของพระอาจารย์แป๊ะ รวมไปถึงวัตถุมงคลต่างๆ ซึ่งพระอาจารย์แป๊ะได้จัดสร้างขึ้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปรับชมกันเลยครับ
วัดสว่างอารมณ์หรือวัดแคแถวเดิมเป็นวัดร้างมากกว่า 50 ปีเศษ ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม และในวันพุธที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2511 ปีวอก เริ่มวางศิลาฤกษ์อุโบสถ การบูรณะวัดร้างแห่งนี้มีการเจริญขึ้นเป็นลำดับ ซึ่งในปัจจุบันได้มีพระครูยติธรรมานุยุตหรือพระอาจารย์แป๊ะดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส พระครูยติธรรมนุยุตหรือพระอาจารย์แป๊ะเกจิแห่งลุ่มแม่น้ำนครชัยศรีเกิดเมื่อวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2501 ซึ่งตรงกับวันเสาร์แรม 6 ค่ำเดือนยี่ปีจอเป็นชาวนครชัยศรีโดยกำเนิด เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2519 พระอาจารย์แป๊ะได้บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดไทร อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม โดยมีพระครูวิบูลย์สิริธรรม หรือหลวงพ่อเพี้ยน วัดตุ๊กตาเป็นผู้ให้บรรพชา เมื่อบรรพชาเป็นสามเณรก็เริ่มออกธุดงค์ได้ศึกษาทั้งวิชาโหราศาสตร์ไสยศาสตร์พิธีกรรมต่างๆวิชากรรมฐานวิชาแพทย์แผนโบราณ โดยมีเกจิอาจารย์ต่างๆเป็นผู้ประสาทวิชาให้กับสามเณรแป๊ะในสมัยนั้นอาทิเช่น หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาลาลอยจังหวัดชุมพร หลวงพ่อท่านคลิ้งวัดถลุงทองจังหวัดนครศรีธรรมราช หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีหลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีหลวงพ่อจำเริญวัดใหม่เจริญยศจังหวัดนครปฐมและอีกเกจิอาจารย์หลายๆรูป
อาตมาบวช ก็ถ้าไปเปรียบเสมือนก็เรียน จบมศ.3 ปี1819แล้วก็บวชเณรปี19
ค่ะ
บวชเณรปี19แล้วก็ออกธุดงค์แล้วก็มาบวชพระปี22เดิมจริงๆอาตมาอยู่เขตอยู่บริเวณวัดกลางบางแก้ววัดตุ๊กตาวัดใหม่หลวงพ่อบุญหลวงพ่อเพิ่มพุเจือ
จังหวัดอะไรคะ
บ้านเนี่ยนครศรีแล้วนี่เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นี่ก็ประมาณปีราวๆ24ปลายปี
กว่า 36 ปีที่ได้ปฏิบัติธรรมครองตนอยู่ในร่มกาสาวพัสบนความสมถะและคำว่าพอนั้นคงไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องผ่านความยากลำบากอุปสรรคนานับประการ หลักในการปฏิบัติของตนเองและได้ถ่ายทอดสั่งสอนลูกศิษย์ของท่านมาโดยตลอดนั่นก็คือเข้าใจ น้ำใจอภัย ให้รู้จักความรักความสามัคคีและรวยก็อย่าเพลินจนก็อย่าขี้เกียจ สองคำสอนสั้นๆที่มีความหมายอย่างชัดเจนที่พระครูยติธรรมานุยุตหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าพระอาจารย์แป๊ะนั้นใช้เป็นคำสอนตลอดมา พุทธศักราช 2547 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูยติธรรมานุยุต เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 จนถึงปัจจุบัน
ได้รับพัดยศเทียบเท่า ผู้ช่วยพระอารามหลวงชั้นพิเศษ รับเมื่อวันที่ 7ที่อยุธยา คือที่วัดผมก็จะเน้นว่าให้โยมเนี่ย มาไหว้พระธาตุ มาขอพรพระเงินพระทอง ปิดทองหลวงพ่อโสธรอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมี บางคนก็ชอบสายไทยบางคนก็ชอบสายจีนบางคนก็ชอบสายฮินดูจริตของคนไม่เหมือนกัน บางคนชอบไหว้พระ บางคนก็ไม่ชอบไหว้พระ บางคนก็ชอบไหว้เทวดาบางคนก็ไม่ชอบไหว้เทวดา มันแล้วมันจริตมันแต่ละคนไม่เหมือนกัน คือบางครั้งก็บางคนก็เราก็โดนถอมเหมือนกันนะเอ๊ะทำไม วัดมันจะมีจีนมีฮินดูอะไรเงี้ย เราเลยตั้งคำถามว่า ลิงไทยเรียกอะไร หนุมาน ลิงจีนเรียกอะไรเฮ่งเจีย ลิงฮินดูเรียกอะไรก็เรียกหนุมาน ถ้ามันแก้ผ้าก็ลิงหมดแต่มันใส่เสื้อมันก็เลยเป็นคำว่านี่มันอยู่ในจะเป็นมันอยู่ในเครือเดียวกัน อยู่ในเครือเดียวกันมันคนละหวี มันอยู่ในสายเดียวกัน เพราะงั้นบางคนไม่เข้าใจก็ตีว่าเอ้ยมันคนละสายคนละศาสตร์ จริงๆมันศาสตร์เดียวกัน มันเอื้อกันได้พราหมณ์พุทธเงี้ย พราหมณ์พุทธเนี่ยมันจริงๆพราหมณ์เขาเกิดมาก่อนพุทธ แต่มันก็ต้องเอื้อกันไป เราก็จะเน้นว่าโยมมาไหว้พระพระธาตุไหว้พระเงินพระทองไหว้หลวงพ่อโสธรหรือไหว้สายจีนสายฮินดูก็ไหว้ไป แล้วก็จะมีการถวายสังฆทาน สังฆทานของผมก็จะเน้นเรื่องถวายสังฆทาน แก้กรรมขมากรรมอโหสิกรรม คือคนเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายอย่างวัยเด็กเราคิดอะไรทำอะไรวัยหนุ่มสาวเราคิดอะไรทำอะไรวัยกลางคนเราคิดอะไรทำอะไรวัยชราคิดอะไรทำอะไร อดีตปัจจุบันและอนาคตบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าถูกผิดผิดถูกถูกผิดผิดถูกถูกผิด เราก็เหมือนกับมาให้มาขมากรรมไง ล่วงเกินต่อพระพุทธเจ้าล่วงเกินต่อพระธรรมล่วงเกินต่อพระสงฆ์ล่วงเกินต่อพ่อแม่ล่วงเกินต่อเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ไง ให้มาถวายแล้วก็จะนำ และเขามา คนไทยเรามันถือกตัญญูกตเวทิตา บางทีเราไปล่วงเกินพ่อแม่เราก็ไม่รู้ตัวไปล่วงเกินพระก็ไม่รู้ตัว บางทีเราไปล่วงเกินเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็ไม่รู้ตัว เราพยายามจะเน้นให้คนเนี่ย คำว่าไหว้พระไหว้เจ้า คำว่าไหว้พระไหว้เจ้าพระก็คือพระ เจ้าคือเจ้าฟ้ามหากษัตริย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราว่าจะพูดแล้วก็พูดจะนินทาแล้วก็นินทาอย่าล่วงเกินพระ อย่าล่วงเกินเจ้าฟ้ามหากษัตริย์อย่าล่วงเกินพ่อแม่อย่าล่วงเกินครูบาอาจารย์ผมจะเน้นตรงเนี้ย เพราะยุคนี้สมัยนี้รู้สึกมัน เราก็อาศัยเกี่ยวเรื่องวิธีการคนจะมาถวายสังฆทานวันอาทิตย์ก็ล้อม200-300เราให้ความจริงใจนะว่าให้ความสบายใจ คือบางครั้งเราก็ลูกหลานมาแล้วก็ พยายามให้เขาตั้งสติแล้วมีคติของผมจะมี ขยันเยอะๆแดกน้อยๆรวยจะเพลินจนอย่าขี้เกียจทำคนเดียว แดกหลายคนเหนื่อยจังเลย แม่ค้าก็เอาสิหน้าด้านปากหวานใจหนักแน่น แม่ค้าต้องหน้าด้านต้องปากหวานใจต้องหนักแน่นนะเป็นแม่ค้าได้
สวัสดีครับผมใจแอน chen yim ครับจ่ายอดจากผู้กองเจ้าเสน่ห์ครับนะฮะผมก็วันไหนว่างๆผมก็จะมาอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์นะครับมาเป็นลูกศิษย์นะครับมา รับใช้ ปรนนิบัตินะฮะอาจารย์แป๊ะนะฮะหลวงพ่อรวยของเรานะครับนะฮะก็วัดนี้ มีสิ่งอะไรที่ ท่านผู้ชมนะครับ อยากจะได้ นะฮะให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับผมว่ามาที่นี่นะฮะลองมาดูโดยเฉพาะนอนลงต่อชะตานี่นะครับผมว่าเป็นต้นตำรับนะฮะ นอนลงต่อชะตาสะเดาะเคราะห์นะครับนะฮะเราทำพิธีแบบโบราณนะครับพระเงินพระทองตรงนี้นะครับผมจะบอกให้รู้นะครับมีคนมาบนบานศาลกล่าวด้วยไข่ไก่นะครับโดยเฉพาะผมนะฮะถูกรางวัลที่4นะครับ5คู่ด้วยกันนะครับนะฮะที่แรกผมก็จะเล่นเลขท้ายทะเบียนรถ75ธรรมดาเนี่ยกะได้2ตัว เผอิญไปเข้ารางวัลที่4เข้า <laughs> มันก็เป็นโชคชะตาของผมนะครับพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อแป๊ะเนี่ยนะฮะ เป็นพระที่มีเมตตาสูง เป็นพระนะครับที่ พัฒนานะฮะโอ้โหไม่ต้องห่วงครับเรื่องวัดเรื่องอะไรนี่ท่านพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับปัจจัยที่ท่านผู้ชมนะฮะหรือญาติโยมมาถวายให้กับทางวัดนะครับหลวงพ่อก็จะทำเสริมไปเรื่อยๆเรื่อยๆสาธารณูปโภคอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ขาดอยู่นะครับทางหลวงพ่อแป๊ะของเราก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะฮะ เดิมแล้วนะครับที่ผมรู้จักวัดสว่างอารมณ์แคแถวนะฮะกิโลเมตรที่39นะอำเภอนครชัยศรีนะครับนะฮะจังหวัดนครปฐมนี่ผมดูมาจากเฟซนะครับผมก็ดูจากเฟซ หลวงพ่อองค์นี้ กินหมากปากนี่ให้เคลอะไปหมดเลยเราก็เอ๊ะทำไมท่าน ไม่ดูแลตัวเองที่ไหนได้ลืมไปครับท่านน่ะส่งน้ำปีละ1ครั้งครับ นะฮะหลังสงกรานต์ไปแล้ว20กว่าครับนะฮะ20กว่าวันที่20กว่าขึ้นไปท่านจะส่งน้ำปีละครั้งและงานนี้เป็นงานใหญ่มากและวันนั้นเนี่ยท่านจะแจกจีวรแจกอังสะที่ผมศรัทธาในตัวหลวงพ่อแป๊ะนะครับคือพระ มีเมตตาสูงโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับและเรื่องเมตตามหานิยมเนี่ยโอ้โหเอาเถอะท่านจะเจิมหน้าเจิมกระเป๋าสตางค์เงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำพระคงคาที่ไหลมาไม่ขาดสายเขาว่างั้นจริงๆครับอันนี้เรื่องจริงนะฮะเมื่อก่อนในงานผมเงียบมากเลยนะฮะพอผมได้มาสัมผัสกับอาจารย์แป๊ะผมเนี่ยได้มาอยู่ที่วัดนี้ประมาณ3 ปีแล้วนะฮะ3 ปีแล้วพอมาได้สัมผัสกับตัวท่านเนี่ยการงานผมดีขึ้นนะ ครับผมอันนี้ผมยืนยันครับ ด้วยตัวผมเองครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของพระอาจารย์แป๊ะ เกจิดังแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรี เรื่องราวของพระอาจารย์แป๊ะนั้นยังมีอีกมากมาย แต่ช่วงนี้ครับพักกันสักครู่กับ มิติแห่งศรัทธา
เมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยพระขุนแผนผงพรายกุมารทองรุ่นป่าช้าแตก จัดสร้างขึ้นโดยพระอาจารย์แป๊ะวัดสว่างอารมณ์เกจิดังแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรี รวมพลังมวลสารมากกว่า108ชนิดนั่งปรกปลุกเสกโดยเกจิดังทั่วสารทิศ พระเทพคุณาภรณ์วัดเทวราชกุญชร หลวงปู่แย้มวัดสามงามหลวงพ่อเพี้ยนวัดตุ๊กตาหลวงพ่อคงวัดเขากลิ้งและพระเกจิดังอีกหลายรูป1ชุดมี5องค์สั่งจองได้ตอนนี้ 1,500 บาทค่าจัดส่ง150 บาททั่วประเทศโทร 0615495399 เมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยพระขุนแผนผงพลายกุมารทองรุ่นป่าช้าแตก เครื่องรางสุดขลังแห่งปี 2013 ของอาจารย์แป๊ะแห่งวัดสว่างอารมณ์เกจิดังแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรี ตะกรุดหนังกลองแตกมหาเสน่ห์มหาเมตตามหานิยมกันคุณใสคงกระพันชาตรีแขวคลาดแก้ปีชงเสริมดวงชะตา ขนาดใหญ่600 บาทขนาดกลาง400 บาทขนาดเล็ก200 บาท ของดีหายากมีจำนวนไม่มากโทร 0615495399 ค่าจัดส่งทั่วประเทศ150 บาท
กลับมาอีกช่วงครับกับรายการ มิติแห่งศรัทธาเรายังอยู่กับเรื่องราวของพระอาจารย์แป๊ะ เกจิดังแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีวัดสว่างอารมณ์ท่านผู้ชมครับวัตถุมงคลต่างๆที่พระอาจารย์แป๊ะได้จัดสร้างขึ้นมีมากมายหลายรุ่น ซึ่งแต่ละรุ่นนั้นได้รับความศรัทธาจากลูกศิษย์ลูกหามากมายไปรับชมกันครับว่าวัตถุมงคลต่างๆของพระอาจารย์แป๊ะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันครับ
พระอาจารย์แป๊ะได้จัดสร้างวัตถุมงคลมากมายหลายรุ่นเพื่อให้ลูกศิษย์ได้นำไปบูชาเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจและได้รับความนิยมจากลูกศิษย์ลูกหามากมาย
ก็เราก็คล้ายๆว่าเป็นฝันกำลังใจเนาะ มีหลายอย่างก็ทำมาตลอดมีทำมาตอนนี้ก็ยังมาเน้นเรื่อง ก็มีตะกรุดหนังกองแตกมีเชือกประกำของช้าง มีถั่ว5 ข้อ แล้วก็มีจระเข้2 หางแพะ3 ตัว 4 เขา แล้วก็มีเจ้าสัวแล้วก็มีขุนแผนกุมารทองประชาแตก ตอนนี้กำลังทำเหรียญหลวงพ่อรวยอยู่หลวงพ่อรวย หนุมานเชิญธงหาเป็นดาวเป็นเดือน หาเป็นดาวเดือนนะเชิญธงแล้วหาเป็นดาวเป็นเดือนด้วยหลวงพ่อรวย เจริญพรรวย เพิ่งทำจะออกปลุกเสกเนี้ย23 24สวดพันยักษ์ใหญ่จะปลุกเสก23 24อ่ะ จะมีพิธีสวดพันยักษ์ใหญ่แล้วก็ปลุกเสกด้วย ใครมาจองก็มาจองได้แต่ว่าของนี่ก็คงจะไปรับช่วงตรุษจีน จริงๆแล้วมันอยู่ที่แรงอธิษฐานนะ ถ้าเป็นเราเป็นถ้าวัดมันก็คือวัดอ่ะมันไม่ใช่วัดแบบแม่ค้า ถ้าแม่ค้าก็ไอ้นั่นหวานไอ้นี่อร่อยไอ้นี่มันไอ้นี่กรอบอะไรอย่างเงี้ย ไอ้มันก็อยู่ที่แรง
เรือแม่ตะเคียนเศรษฐีนาคราช เรือแม่ตะเคียนเศรษฐีนาคราชเพื่อเสริมดวงเสริมมงคลชีวิตเสริมโชคลาภเงินทองเมตตาค้าขายประกอบพิธีโดยหลวงพ่อแป๊ะ สำหรับเรือมี3ขนาดให้บูชาดังนี้ขนาดเล็กความยาว19เซนติเมตรขนาดกลางความยาว29เซนติเมตรขนาดใหญ่ความยาว39เซนติเมตร ตะขอช้าง ตะขอช้างเป็นหนึ่งในมงคล8ประการของศาสนาพราหมณ์ซึ่งหมายถึงการมีอำนาจในการควบคุมเหตุการณ์ต่างๆไว้ได้ เป็นสัญลักษณ์แสดงถึงอำนาจเบ็ดเสร็จในการควบคุม ตะขอช้างเครื่องรางวิเศษเป็นมงคลที่หาได้ยากยิ่งและมีอานุภาพสูงหลายประการ คือเป็นของโภคทรัพย์จากการเป็นของอหมายถึงการเกี่ยวการเหนี่ยวรั้งไว้อีกประการหนึ่งคำว่าขอก็คือได้เป็นคำมงคลใช้แก้ดีกันดีเสริมดีขอโชคลาภวาสนาขออะไรก็ได้ก็ดีสำเร็จทุกประการ เบี้ยแก้ เบี้ยแก้รุ่นพิเศษหลวงพ่อแป๊ะทั้งกันทั้งแก้สรรพคุณ108,009ประการป้องกันสิ่งชั่วร้ายเสนียดจันไรคุณไสยคุณคนคุณผียาเบื่อยาเมาทั้งหลายทั้งปวงเมตตามหานิยมแคล้วคลาดมหาอุดคงกระพันทุกประการ ตะกรุดหนังกลองแตกเครื่องรางสุดขลังแห่งปี 2013 ตะกรุดหนังกลองแตกหลวงพ่อแป๊ะมหาเสน่ห์มหาเมตตามหานิยมลงอักขระมือกันคุณไสยคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยแก้ปีชงเสริมดวงชะตาต่างๆ พระขุนแผนผงพรายกุมารทองรุ่นป่าช้าแตกอาจารย์แป๊ะหลวงพ่อรวยที่ได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ถึง2วาระโดยในวาระแรกเป็นการพิธีปลุกเสกมวลสารเมื่อวันเสาร์ที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2558 และวาระที่ 2 เป็นพิธีพุทธาเทวาภิเษกและกดพิมพ์นำฤกษ์โดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจากทั่วทุกสารทิศนั่งปรกอธิษฐานจิตเมื่อวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 นับเป็นสุดยอดวัตถุมงคลอย่างหนึ่งของวัดสว่างอารมณ์ พุทธคุณครบเครื่องครอบจักรวาลเมตตามหานิยมบันดาลทรัพย์คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยมหาอุดหยุดลูกปืนมหาอำนาจบารมี
วัตถุมงคลเรื่องแรกเลย ตอนที่มาเป็นเรื่องราวก็จตุคามสามเสือ คือจตุคามสามเสือที่วัดสว่างอารมณ์เป็นวัดแรกที่เอาเสือมาปลุกเสกเป็นวัดแรกเลย จตุคามเมื่อก่อนก็ทำบ้างแต่ว่าก็มันยังไม่แค่นั้นไงตอนที่เป็นเรื่องราวอ่ะที่ทำเป็นเรื่องเวลาเมื่อจตุคามสามเสือ ผมที่วัดสว่างเอาสามเสือนะไปปลุกไปเอามาเป็นวัดแรกเลยหลวงพ่อเสือดำเสือมเหศวนสบายวัดสว่างอารมณ์เป็นตัว เหมือนกับอะไร สร้างกระแสท่านพอตอนนั้นเสร็จพ่อก็ไปสร้าง ถือว่าหลวงพ่อเสือดำเสือใบเสือไม่เสือก็ถือเป็นครูบาอาจารย์ สมัยนั้นจตุคามเนี่ยแล้วผมก็เลยเริ่ม ขอปิดทองลูกนิมิต9วัด99ลูกชมทุ่งทานตะวัน เพราะว่าไอ้คำว่าปิดทองลูกนิมิตเนี่ย จริงๆแล้วเหมือนกับ วัดสว่างอารมณ์เนี่ยมีวัด ต่างๆเนี่ยจะมาขอลูกนิมิตที่วัดสว่าง วัดละ9ลูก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  แล้ววัดก็จะมอบให้ มันจึงมีลูกนิมิตถึง9 9 9 9วัด99ลูก เพราะงั้นเราไม่ต้องไปวัดไหนไง มาวัดสว่างอารมณ์โดยเฉพาะคนแก่ๆมันง่ายไงถ้าเรานั่งรถไป9วัดแล้วโยมจะไหวไหม อันนี้ก็คือแต่ละจังหวัดก็มาจองลูกนิมิตที่วัดสว่างอารมณ์วัดละ9ลูก9ลูก9ลูก แล้วถึงเวลางานเลิกงานปิดทองเลิกปุ๊บวัดแต่ละวัดก็มาขอรับลูกนิมิตไป ก็คือให้คนมาไหว้พระ ให้คนมาไหว้พระ นะไหว้พระแล้วก็มาปิดทองลูกนิมิต แล้วก็มาเกี่ยวกับเรื่องมาชมทุ่งทานตะวัน มันก็แบบอะไร พ่อไอ้ลูกพาพ่อแม่มาไอ้แม่ก็ไปปิดทองไหว้พระไอ้ลูกก็ไปชมทุ่งทานตะวัน
พระอาจารย์แปะเกจิแห่งลุ่มแม่น้ำนครชัยศรีผู้มีแต่ความเมตตาถือได้ว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่มีลูกศิษย์ทั่วทุกสารทิศให้ความเคารพนับถือมากมายในยุคนี้
ก็ขออนุโมทนาสาธุ กับบรรดาท่านทั้งหลายที่ได้ชม ช่องแซ่บชาแนล มิติแห่งศรัทธา ก็ ขอให้ทุกคนทุกท่านที่ชมรายการนี้ นะ จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ให้พระมาคุ้มครองให้เทวดารักษาสุขกายสบายใจไร้โรคาโชคดีมีชัยสตังค์มีใช้ดอลลาร์ยูโรเงินปอนด์โชคมันหมานเด้อ
ครับนี่ก็คือเรื่องราวของพระอาจารย์แป๊ะเกจิดังแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรี วัดสว่างอารมณ์รวมไปถึง วัตถุมงคลต่างๆที่พระอาจารย์แป๊ะได้จัดสร้างขึ้นสำหรับท่านที่ศรัทธาในวัตถุมงคล ของพระอาจารย์แป๊ะ ก็สามารถไปเช่าบูชาได้ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม และท่านที่ไม่สะดวกเดินทางไปวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมได้ทางเรารายการมิติแห่งศรัทธา ได้รับมอบพระขุนแผนผงพายกุมารทองรุ่นป่าช้าแตก จากพระอาจารย์แป๊ะมาเพื่อให้ท่านผู้ชมที่ศรัทธาได้สะดวกในการเช่าบูชาเราไปดูรายละเอียดการเช่าวัตถุมงคลของพระอาจารย์แป๊ะกันครับ
เมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยพระขุนแผนผงพรายกุมารทองรุ่นป่าช้าแตก1ชุดมี5องค์สั่งจองได้ตอนนี้ 1,500 บาทค่าจัดส่ง150 บาททั่วประเทศโทร 0615495399 ตะกรุดหนังกลองแตกขนาดใหญ่600 บาทขนาดกลาง400 บาทขนาดเล็ก200 บาท ของดีหายากมีจำนวนไม่มากโทร 0615495399 ค่าจัดส่งทั่วประเทศ150 บาท
หากท่านใดสนใจติดต่อมาทางเบอร์โทรด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้รายการมิติแห่งศรัทธาได้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ